สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สุคนเด้อบ่าวโบต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ยกมือไหว้สบายดีมือข้างเดียวเพราะว่ามืออีกข้างหนึงถือกล้อง มื้อนี้บ่าวโบยังอยู่ใน บ้านเกิดของตัวเองเนาะพี่น้องคือเมืองปากเซนครจำปาสักนั่นเองท่านผู้ชมหลังจากที่ บ่าวโบเองเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันเสาร์พุ่นเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของเมืองปากเซเนาะพี่น้องเนาะ สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง และสัมผัสกับ อ่าปากแม่น้ำเซเนาะพี่น้องเนาะแหล่งกำเนิดของเมืองปากเซช่วงเช้าๆอยู่ ตรงนี้แหละเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์ท่านผู้ชมแม่น้ำปากเซจะไหล จะไหลจาก ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆนั่นเป็น ขัวข้ามแม่น้ำของท่านผู้ชม ขัวข้ามแม่น้ำของจากฝั่งปากเซไปหาฝั่ง วังเตาช่องเม็กหรือว่าฝั่งอุบลนั่นเองท่านผู้ชมต่อเขตเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้แหละพี่น้องบาวโบเกิดเลยแหละเมืองปากเซแขวงจำปาสักหรือนครปากเซเดิมปัจจุบันนี้ เส้นทางตรงนั้นมาจากตลาดเก่าท่านผู้ชมตลาดหรือว่าเป็นตอนนี้เป็นตลาดโอท็อปที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ ตรงนี้แหละก็เป็นตรงรถที่มาหนาแน่นท่านผู้ชมรถมาหนาแน่นอีหลีลงเพื่อจะเตรียมลง อ่าท่าเรือเก่าตรงนี้ เป็นท่าเรือโปะข้ามน้ำนั่นเองคนจะหลายตรงนี้ เพราะว่าเป็นจุดแหล่งเศรษฐกิจเลยล่ะ แม่น้ำแห่งนี้มีความสำคัญต่อชาวปากเซ อย่าง มากมายท่านผู้ชมถึงหน้าเทศกาลหรือว่าหน้าออกพรรษาจะมีเรือหรือว่าเรือการแข่งเรือเป็น ประเพณี ที่ปฏิบัติกันมา อย่างเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีขัวน้ำเซโดนแต่ก่อนเป็นขัวเก่าตรงนั้น เป็นขัวเก่าสมัยฝรั่ง สร้างเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อมต่อจากหมายเลขที่สิบสามเส้นทางหมายเลขที่สิบสาม จากเหนือมาภาคใต้ ตอนนี้เพิ่นก็ทำการสร้าง ขัวข้ามแม่น้ำ เป็นขัวใหม่แล้วพี่น้อง สะพานใหม่แล้วตอนนี้ มีการปรับปรุงเพื่อ สร้างเขื่อนน้ำบ่ให้น้ำท่วมเพราะว่าเส้นนี้ก็ เวลาหน้าน้ำมาหลายๆน้ำจะล้นไปท่วมเรือนชาวบ้าน มุมนี้ก็เป็นวัดท่านผู้ชมเป็นวัดของเอ่อคน ลาวเชื้อสายจีนหรือว่าคนลาวเชื้อสายเวียดนาม ที่เพิ่นมา ก่อตั้งไว้เก่าแก่มีความศักดิ์สิทธิ์ ต่อชาวปากเซ อย่าง เคารพนับถือกันทั่วถึง ถึงหน้าตรุษจีนเพิ่นก็จะมากราบไหว้หรือว่าทำพิธีตรงนี้แหละพี่น้อง เป็นบรรยากาศของแม่น้ำเซเลยท่านผู้ชม เป็นแม่น้ำที่สำคัญที่สุดของ ชาวเมืองปากเซของเราเนาะพี่น้องเนาะแต่น้อยบ่าวโบก็เคยมานั่งเบิ่งชมเรือการแข่งขันเรือแถวนี้นะพี่น้องคนก็สิเต็มอยู่สองฝากฝั่ง สองฝากฝั่งแม่น้ำเซแห่งนี้ ตอนนั้นยังน้อยๆบ่าวโบก็ ตอนยังน้อยๆบ่าวโบเองก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็รอนับวันเวลาเพื่อจะมางาน ออกพรรษาเพื่อจะมีการแข่งเรือณที่นี้ท่านผู้ชมเป็นตื่นเต้นและ ดีใจมากที่ได้มางานบ่าวโบจะเดินทางมาจากบ้านของบ่าวโบระยะทางเกือบเกือบสองกิโลเมตรบ่าวโบจะย่างมานะพี่น้องเนาะมาแม่น้ำเซโดนแห่งนี้พี่น้อง ตรงนั้นเป็นปากแม่น้ำโขงเลยพี่น้องน้ำจะไหลจาก ฝั่งนี้ไหลลงสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำแห่งนี้เรียกว่าแม่น้ำเซโดน กันตรงนั้นก็เป็นท่าบักแหละพี่น้องฟังนะ ท่าบักเก่าหรือว่าท่าเรือเก่าข้ามโปะจาก ข้ามโปะจากฝั่ง ปากเซเพื่อจะเชื่อมต่อไปยังฝั่งเมืองเก่าหรือว่าวังเต่าเพื่อจะไปช่องเม็กเดินทางไปอุบลราชธานีเดินทางฝั่งไทยด้วย เส้นนี้เส้นนี้แหละพี่น้องเส้นเรือข้ามฟาก ภาพบรรยากาศอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมตรงนี้เป็นบ้านหลังเก่ามากเก่าแก่บ่าวโบตื่นอ่าเกิดมาบ่าวโบก็เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เป็นบ้านสมัยฝรั่งเศส สร้างทิ้งรกร้างเอาไว้ท่านผู้ชมไม่ได้ใช้งาน จากปากแม่น้ำเซท่านผู้ชมบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปบนสะพานที่สร้างใหม่ จะมองเห็นยอดเขาอย่างสวยงามเลยท่านผู้ชม ด้านล่างของบาวโบพี่น้องก็จะเป็นเส้นทางที่เพิ่นจะ เชื่อมต่อมาจากฝั่งที่บ้านบาวโบอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะข้ามไป ตรงในเมืองหรือว่าตรงศาลหลักเมืองนั่นเองพี่น้องเป็นเส้นทางหมายเลขที่สิบสาม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นตั้งชื่อใหม่เป็นสะพาน สุภานุวงศ์นี่แหละพี่น้อง เลี้ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมย่างข้ามไปฟังศาลหลักเมืองเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวบาโบเองพี่น้องก็มีความดีใจหลายหลายในรอบหลายปีที่ได้เดินทางมาจาก ประเทศไทยมายามบ้านเกิดพี่น้องเนาะ สิ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือ โครงสร้างของบ้านเมืองที่มีการปรับปรุงใหม่ ตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อนน้ำเพิ่นมีการปรับปรุงใหม่ท่านผู้ชมแต่ก่อนเป็นเอ่อตลิ่งตลิ่งน้ำมีต้นไม้หลายหลายเวลาน้ำมาหลายๆช่วงหน้าฝนจะเอ่อล้นเข้าไปท่วมบ้านของประชาชน ตอนนี้มีการก่อสร้างใหม่ถนนหนทางก็ถือว่า เฮ็ดขึ้นมาใหม่หลายนะพี่น้องเนาะอ่าป้ายโฆษณาหรือว่าป้ายประดับประดาเอ บ้านเมืองก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายสวยงาม ตำรวจแห่งนี้เป็นป้อมตำรวจที่บาโบเคยมาถึงตำรวจจับด้วยพี่น้องแต่ก่อนมันจะมีไฟแดงพี่น้องรถถนนสวนกันไปมาตรงนี้ เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางที่จะผ่านไปอย่างภาคใต้ออกไปสู่แถวแถวแม่น้ำ น้ำตกแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติตรงไปท่านผู้ชมเลี้ยวขวาก็จะเลี้ยวขวาก็จะตรงลงไปตลาด หรือว่าศาลหลักเมืองหรือว่าไปทางท่าเรือที่จะเชื่อมต่อไป อย่างเมืองเก่าช่องเม็กหรือว่าไปอุบลราชธานีตอนนี้เขายกเลิกแล้วไม่ได้ใช้แล้วท่านผู้ชมท่าเรือ พ่อแม่เล่าให้ฟังว่าเป็นสะพานที่ฝรั่งมาทำเอาไว้นะฮะ เก่าชำรุดทรุดโทรมมากท่านผู้ชมตอนแต่ก่อนก็จะมีไฟแดง ให้สัญญาณจราจรเพื่อแบ่งกันวิ่งข้ามไปสี่แขวงภาคใต้เขาเรียกท่านผู้ชม ก็ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเจ้าอนุวงศ์ท่านผู้ชมเพิ่นจะตั้งชื่อถนนใหม่นะ ช่วงหน้าสงกรานต์หรือว่าหน้าเทศกาลเส้นนี้ก็ผู้คนก็จะเยอะแยะมากมายทำความสะอาด เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปสถานีตำรวจแล้วก็จะไปโรงพยาบาล หรือว่าห้องหมอพี่น้อง ส่วนเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะเลาะเลียบไปแม่น้ำโขงหรือว่าปากลำเซ่หรือว่าเป็น ท่าเรือเก่าโป๊ะเรือเก่า ส่วนด้านนี้ท่านผู้ชมจะเป็นวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงเอ่อขอโทษขออภัยติดกับแม่น้ำเซ่เป็นวัดเก่าแก่นะพี่น้องเนาะ วัดโพ รัตนสตาราม หรือที่บาบูเคยเรียกกันว่าวัดหลวงท่านผู้ชม วัดหลวงนั่นเอง สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยท่านผู้ชมเป็นองค์พญานาค อันนี้เป็นโบสถ์ท่านผู้ชมเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากตั้งแต่เล็กจนโตบ่าวโบยังไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้งเดียวท่านผู้ชม ถึงบ่าวโบจะอยู่เอ่อ เป็นคนปากเซแท้ๆแต่ก็ยังไม่เคยเข้าไปเลยท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนท่านผู้ชมเป็นโรงเรียนของพระ องค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวแขวงจำปาสัก ห้องการ กรรมาธิการการต่างประเทศพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศของถนนเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะลาท่านผู้ชมไป ด้วยคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> จุดนี้ท่านผู้ชมลงจากสะพานหรือว่าขัวขามแม่น้ำเซก็จะมาพอ หอหลักเมืองปากเซท่านผู้ชม เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะตื่นเต้นและแปลกตาส่ำใด เพิ่นจัดแสดงเป็นสวนเนาะท่านผู้ชมเป็นสวนหย่อมแล้วก็เป็นสถานที่ ที่ผู้คนมานั่งเล่นพักผ่อน บาโบจะบอกเลยเลยว่าหอหลักเมืองแห่งนี้เพิ่งจะสร้างนะท่านผู้ชมเนาะแต่ก่อนน่ะตอนยังบาโบยังน้อยๆนะศาลหลักเมืองแนวนี้นะจะเป็น เป็นต้นไม้แล้วก็เป็นหัวอ้อม ช่วงช่วงหน้าของเอ่อ งานออกพรรษาจะมีงานมาแสดงตรงนี้ มีรำวงมาแสดงอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เพิ่นก็ปรับปรุง กลายเป็นศาลหลักเมืองให้ผู้คนมาสักการะ หรือว่าศาลหลักเมืองหอหลักเมืองปากเซนั่นเอง เดี๋ยวมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องฝั่งนี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเมื่อเมื่อมาฮอดปากเซ่แล้วต้องกินเฝอ ไปเดี๋ยวบาโบสิพาเขาไปกินเฝอ
เฝอไก่หรือหมูกรอบ เป็ด นัวบ่ นัวบ่
เฝอเฝอเป็ด
เฝอเป็ด
เอาเฝอเป็ด
เฝอเป็ด
เอาเฝอไก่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 
ไก่ก็มีไก่ลาดไก่ลาด
ไก่ลาดหรือไก่ยังเอาไก่ลาด อ้าวสั่งเฝอมาแล้วพี่น้องนี่คือรายการ เมนู ของทางห้างเพิ่นได้แสดงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ราคาก็มีพร้อม รับรองบ่มีโกงแน่นอน อันนี้ก็เป็นโรงหนังเก่าพี่น้องแต่ก่อนยังน้อยบาวโบกะเคยมากินเฟออยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องขึ้นชื่อว่าเด็ดถ้าผู้ใดได้มาตรงนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านขายเฟอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บาวโบก็นั่งอยู่ห้างขายเฟอช่วงเจ็ดโมงเช้าพี่น้องพาพี่น้องมาชิมรสชาติของเฟอลาว เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านที่เพิ่นถามเข้ามาว่าอยากเห็นเฝอ เมืองลาวมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่คือหน้าตาของเฝอ เฝอไก่ กับก๋วยเตี๋ยวแหละพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยเอ้ยมันก็บ่แตกต่างกันส่ำใดหรอกพี่น้องเฝอกับก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่าเฝออาจจะมีเครื่องหลายพี่น้อง เครื่องหลายแล้วก็มีเครื่องแนวแกล้มหลายแล้วก็มีผักหลายพี่น้อง ไอ้เครื่องเคียงหลายนั่นแหละ อ่ะเริ่มชิมรสชาติเลยมีลูกชิ้น อืม อิ่มแล้วท่านผู้ชมแซ่บหลายเดี๋ยวเดินทางต่อมาที่เนี่ยกลับบ้านแล้ว เอาละท่านผู้ชมสำหรับบรรยากาศชีบาโบท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศของอ่าปากน้ำเซหรือว่าปากแม่น้ำโขงเนาะพี่น้องเนาะและก็ศาลหลักเมืองของเมืองปากเซวัดหลวงเป็นวัดเก่าแก่ของคนปากเซเนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศเหล่านี้ก็ถือว่าตื่นตาสำหรับตัวบาวโบเพราะว่าบาวโบก็ แต่น้อยจนใหญ่บาวโบกับเห็นแต่ความเห็นแต่น้อยจนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นตั้งแต่เล็กจนโต ไม่แปลกที่บ่าวโบไปเจอเมืองที่เขาพัฒนาหรือว่าเมืองที่เขาใหญ่กว่าบ่าวโบก็จะมีความตื่นเต้น ไปอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้คือความสวยงามของเมืองปากเซ ถนนหนทางในเทศบาลเมืองปากเซ บ่าวโบก็จะพาท่านผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเวลาของบ่าวโบก็มีจำกัดมาแค่สองวันท่านผู้ชม ก็อย่าลืมท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบในคลิปของบ่าวลาว หรือว่ามาคลิปของบ่าวโบก็อย่าลืมกดไลค์ กดเป็นกำลังใจ สิ่งที่สำคัญคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องขออนุญาตเด้อยกมือไหว้ข้างเดียวเพราะว่า เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง สวัสดีครับ